สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Royal Enfield Continental จี ที หกร้อยห้าสิบ นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ รุ่นปีผลิต สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้บอกได้คำเดียวนะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ สภาพประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่บอกสภาพประมาณนี้เพราะว่าเลขไมล์แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โลแท้ๆเลยนะครับ คันนี้ สวยใสใหม่กิฟเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้ คันนี้นำเสนอในราคานะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กุญแจสองดอกสมุดรับประกันศูนย์ครบนะครับ รายละเอียดการผ่อนนะครับ เดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อเพจร้านก็มุมขวาบนคลิปหรือใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็มีรุ่นนี้สีนี้คันเดียวเลยนะครับ สนใจก็เข้ามาชมรถได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง มา สองร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์นะครับ อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โลแท้ๆเลยนะครับ คันนี้ใช้น้อยมากครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนน เสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถที่จะมาใหม่นะครับ